สวัสดีนะครับ นี้ผมจะมาถามปัญหา การเล่น pubg mobile ในคอมนะ การจับคู่เขาบอกว่าให้รอประมาณ 3 นาทีอันนี้ 13 นาทีแล้วนะ ค้นหาทีมครบ 4 ละ แต่ยังไม่เด้งขึ้น ประมาณ 6 นาทีเขาจะแจ้งเตือนว่าไม่พบผู้เล่น คุณ อะไรนะ คุณจะต้องการออกหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย จับคู่ต่อหรือไม่อะไรประมาณนี้ เราก็กดตกลง ตกลงมันก็ยาวมาเลย 12 นาที บางที 18 นาที 20 นาทีแล้วก็ตัดเด้งออก แล้วให้มากดเริ่มเกมใหม่ก็มีนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู แล้วก็ ผมไปดู stream เพจ stream หนึ่งเอ้ย stream เพจหนึ่ง สาวร้อยสักอะ เขาชื่อพี่อะไรนะ ขนุนเหรอ น่าจะใช่นะชื่อขนุนนะ ผมได้ไปดูเขาอะเขาจับคู่แป๊บเดียวเองอะ
มา3 ทุ่มใครบอก2 ทุ่ม บอก2 ทุ่มมา3 ทุ่ม บอกมา3 ทุ่มมา4 ทุ่มค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วพี่เมย์ ตกลง <laughs>
ผมก็ไม่เข้าใจว่าของผมมันเป็นอะไร ลบลงใหม่ก็แล้ว ปรับตั้งค่าอะไรก็แล้ว มันก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ผมลองหมดแล้วนะ การ จับคู่เป็นไทย อย่างเดียว หรือว่าไทยรวมต่างชาติ หรือว่าไทยอย่างเดียว เปิด จับคู่จากภาษาก็เปิดแล้ว ลองหมดทุกอย่างแล้ว เหมือนเดิมครับ ค้นหาไม่เจอ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมช่วยแก้ไขที อยากเล่นแบบดีๆมั่ง จะได้ stream มั่งอะอยาก stream มั่งอะ งื้อ